สุดประทับใจเมืองไทย เซรา กูเนส ลูกยางตุรกีฝากข้อความถึงแฟนชาวไทย ต้องบอกว่าน่ารักทั้งในและนอกสนามสำหรับนางฟ้านักตบลูกยาง เซรา กูเนส นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติตุรกีที่เดินทางมาแข่งขันในรายการเนชั่นลีก 2023 สนามสุดท้ายที่ประเทศไทย โดยนักตบสาววัย 23 ปีที่เดินทางมาร่วมแข่งขันในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพและได้รับการต้อนรับที่ดีจากบรรดาแฟนๆชาวไทยตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพกับบรรดาแฟนคลับชาวไทยพร้อมทั้งข้อความเป็นภาษาไทยลงในอินสตาแกรมหลังประทับใจกับการต้อนรับที่อบอุ่นว่าฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบคุณแล้วพบกันอีกครั้งงานนี้กลายเป็นข่าวทั้งที่บ้านเราและในบ้านเกิดของเธอเอง สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวตุรกีสามารถตีตั๋วผ่านเข้าไปเล่นในศึกเนชั่นลีก 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จด้วยผลงานชนะ 9 แพ้ 3 จบอันดับ 3 ของตารางคะแนน ขณะที่เซรา กูเนสก็ได้รับการจับตามองจากสื่อหลายสำนักหลังจากได้รับการยกย่องให้เป็นนักวอลเลย์บอลที่มีความสวยเป็นอันดับต้นๆของโลกและในการแข่งขันเนชั่นลีก 2023 ครั้งนี้ด้วย